มันเป็นรถเก๋งทรงมินิที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย มันมาพร้อมกับเครื่อง 1.2 ประหยัดน้ำมัน แถมช่วงล่างที่ติดถนน มันคือ SUZUKI SWIFT เรามาดูในส่วนของทางด้านหน้าของเจ้าตัว SUZUKI SWIFT คันนี้หน่อยดีกว่า
ข้างหน้าแต่งด้วยดีไซน์ใหม่รอบคันโดยชุดแต่งนี้ไม่มีวางจำหน่ายแยกแต่อย่างใด ดีไซน์ภายนอกดูโดดเด่นดูสปอร์ตดูปราดเปรียว และกระจังหน้าสีดำตกแต่งลายเส้นโครเมียมมาพร้อมกับไฟรูปหน้าแบบฮาโลเจน multi-reflector
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทางด้านข้างกันต่อเลย
ด้านข้างออกแบบมาทรงสปอร์ต ฝาครอบล้อลายใหม่ที่ทำให้ดูน่ารักและเรียบร้อย มันยังมาพร้อมกับ Keyless Smart Entry
และนี่คือด้านหลังของเจ้า SUZUKI SWIFT คันนี้
เราจะเห็นโลโก้ของ SUZUKI SWIFT เป็นโครเมียมทางด้านหลัง ด้านหลังสามารถเก็บของได้อย่างกว้างขวางแถมยังมีเครื่องมือช่างติดมาให้ด้วย
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทางด้านในกันต่อเลย
รถคันนี้มีระยะทางการวิ่งที่ 67,000 โล พวงมาลัยแบบ multifunction แถมมีหน้าจอ Android ให้ด้วย เป็นหน้าจอทัชสกรีนที่สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้ มันยังมาพร้อมกับแอร์ออโต้แบบมือหมุน เบาะหนังสีดำตัดกับรอยตะเข็บสีแดงแบบทรงสปอร์ต และนี่คือภาพรวมบริเวณคอนโซลหน้า
เราไปดูในส่วนของทางห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่า และนี่คือสภาพภายในห้องเครื่อง
มันมาพร้อมเครื่องยนต์รหัส K12M ที่มันมาพร้อมกับความแรงและความประหยัด เครื่องเบนซิน 4 สูบขนาด 1.2 ลิตร Dual Jet ให้กำลังสูงสุดถึง 83 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที รอยตะเข็บบนฝากระโปรงรถยังเรียบเนียนสวย รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุและยังสามารถตรวจสอบสภาพศูนย์ได้ตามปกติ รถยังติดตั้งระบบ ABS มาให้ด้วย และนี่คือรายละเอียดของราคา